ถามแน่ ถามข่อยแน่พี่น้อง ถามข่อยแน่เพื่อนๆ ว่าสูงยาวเข้าดีหล่อเท่นั้น ข่อยกินข้าวกับผู้ใด ข่อยเฮ็ดพี่สั่งได้หยังแน่ ถามข่อยแน่ ถามข่อยแน่ ข่อยก็แบบนี้แล้ว ออกกำลังกายสม่ำเสมอ บ่แม่นสิออกแนวอื่น ออกมาหดเบี้ยหมากพริก ออกกำลังกายก็ได้ ก็ได้เบี้ยหมากพริก บาดกินข้าวกับผู้ใดบาดนี่ ก็กินกับชิ้นกับปลานี่แหล้ว คือบ้านเมืองเพิ่นกินนี่แหละ แต่เป็นหยังบ่อ้วน บ่อ้วนแล้ว ข่อยออกแฮงงานสม่ำเสมอเจ้า ก็เท่านี้แหละ ข่อยตอบก่อน บ่ทันได้ถามเนาะ บ่ได้ถาม ตอบแล้ว ตอบแล้ว พอแล้วล่ะ